อู้ น่ากิ๋นขนาด อะหยังเนี่ย
อะหยัง หันอยู่ชัดๆ ว่ามันเป๋นมะม่วง
ลำขนาด
เปิ้นละเมอยอกตรงเนี้ยเนาะ โอ้
นะ
ลำก่อ
มะม่วงส้มแซ่บส้มหวาน
มันบ่ส้มเหรอ มะม่วงเก็บมาใหม่มันจะบ่ส้มได้จะได สวนข้างบ้านนะ บ่ใจ้บ้านเฮานะ อื้อหือ ลำเนาะ อุ้งอิงกิ๋นไหม เอาไหม เอาไหม เอาก็มากิ๋นเลย มา มา ใครจะกิ๋นบ้างแล้ว โอ้ อย่ามาล้มใส่นะ
<laughs>
เผ็ดไหม
เผ็ด กิ๋นมันเนาะ
อ๋อ ต้องกิ๋นจืด จืด
ละ ลำ
เปิ้นละเมอยอกมันหน้าบ้านนะเนาะ